สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเพนจะมาสอนขับกระบะนะคะ กระบะเกียร์ธรรมดานะคะยูเทิร์น เราจะมาหัดยูเทิร์นกันยูเทิร์นยังไงไม่ให้ล้อหลังปีนเกาะนะคะ มีเทคนิคยังไง จะรู้ได้ไงว่าเวลาเลี้ยวเนี่ย เวลาเลี้ยวยูเทิร์นเนี่ยล้อหลังจะไม่ปีนเกาะนะคะ ครูก็จะมาสอนตรงนั้น เทคนิคง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรแต่แค่เราลืมสังเกตไปเท่านั้นเองนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานี่เวลาเราจอดรถนะคะ ให้เราเปิดสัญญาณไฟซ้ายไว้นะคะ ต้องจอดเปิดสัญญาณไฟซ้ายไว้ตลอดนะคะ แล้วถ้าเราจะไปค่ะ เปิดสัญญาณไฟขวา ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ออกตัวไปนะคะ เปิดสัญญาณไฟขวาแล้วมองข้างหลังด้วยนะ ไม่ใช่เปิดสัญญาณไฟแล้วฉันออกเลย เปิดสัญญาณไฟแล้วดูขวาก่อนว่าขวาว่างไหม ขวาว่างแล้วค่อยไปนะคะ ยังไม่ว่างก็ยังไม่ไปค่ะ ทุกครั้งเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนเลี้ยวหรือทำอะไรก็ช่างนะคะ ให้เราเปิดสัญญาณไฟรอเลยนะคะ เปิดสัญญาณไฟไว้ก่อน ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเปลี่ยนเลน ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเลี้ยวนะคะ ไม่ใช่แบบว่ารถว่างแล้ว ค่อยมาเปิดสัญญาณไฟ อันนี้เปิดไปก็ไม่มีใครเห็นนะคะ เปิดบอกตัวเอง <laughs> ไม่ต้องก็ได้นะคะ ต้องเปิดบอกคนอื่นนะคะ ว่าเรากำลังจะทำอะไร เวลาที่เราจะยูเทิร์นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราจะยูเทิร์นข้างหน้าให้เราเปลี่ยนเลนได้เลยนะคะ เมื่อว่างตอนนี้ว่างแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเลนได้เลย มีมอเตอร์ไซค์มานะคะ ว่างก็เปลี่ยนเลนค่ะ เพราะว่าถ้าเรารอให้ถึงยูเทิร์นเราค่อยเปลี่ยนเลนเนี่ยข้ามมาทางขวาเนี่ย อาจจะข้ามมาไม่ทันนะคะ เพราะกว่าจะถึงยูเทิร์น มีรถมาไปแล้วนะคะ นี่พอถึงป้ายนะคะ ป้ายสีเหลืองเราเปิดสัญญาณไฟขวานะคะ เปิดสัญญาณไฟขวาไว้ เตรียมขอเข้าช่องยูเทิร์นนะคะ เห็นไหมคะ มีลูกศรบอกนะคะ พอมีถึงลูกศรเราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเบี่ยงเข้านะคะ เบี่ยงเข้าช่องยูเทิร์นไปนะคะ ให้ถึงช่องดีๆก่อนนะคะ ไม่ใช่รีบเบี่ยงจนไปชนฟุตบาทนะ ให้มันถึงช่องดีๆก่อนแล้วค่อยเบี่ยงเข้านะคะ ขับช้าๆไว้นะคะ ชะลอ นี่ครูจะให้เป็นจุดสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ ตรงหัวเกาะ เวลาเราขับเข้ามาในช่องยูเทิร์นเนี่ยขับตรงๆแบบนี้นะคะเนี่ยตรงๆกลางช่องเลยนะคะ ไม่ต้องชิดขวานะ ไม่ต้องเตรียมเลี้ยว ชิดขวาไว้เตรียมเลี้ยวไม่ต้องนะคะ เอาขับตรงกลางๆช่องแบบนี้นะคะ ช่องยูเทิร์นจอดก่อนแป๊บนึง หยุด มันไม่มีรถมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นเกาะไหม เกาะกลางด้านขวามือนะคะ หรือว่าฝั่งข้างหน้าก็มีเห็นไหมคะ มันจะมีป้ายอะค่ะ มีป้ายปักอยู่ตรงหัวเกาะ ถ้าไม่มีป้ายใครชนป้ายล้มทำไง มีแต่เกาะก็สังเกตเกาะค่ะว่าหัวเกาะมันอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะต้องมีป้ายบอกแบบนี้นะคะ พอเดี๋ยวเราให้เราสังเกตนะคะว่าป้ายเนี้ยป้ายมันอยู่หัวเกาะใช่ไหม ตัวเราเลยหัวเกาะแล้วเราถึงเลี้ยวได้ เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าป้ายเนี่ยตัวเราเลยป้ายนะคะ ป้ายทางฝั่งขวามือที่อยู่หัวเกาะน่ะตัวเราเลยป้ายแล้วนะคะ เราค่อยเริ่มหมุนพวงมาลัย นะคะ ช้าๆขับมานะคะ ให้สังเกตแบบนี้ พอเราขับมานี่ตรงๆ ขับตรงๆ ไม่ต้องชิดขวามานะคะ ไม่ต้องเตรียมเลี้ยวมานะนี่ แล้วก็ดูสังเกตตัวเราเลยเสาแล้วค่ะ ตัวเราเลยเสาแล้วก็ชะลอไว้แล้วหมุนขวาสุดเลยนะคะ พอตัวเราเลยแล้วก็หมุนขวาให้สุดค่ะ ในระหว่างหมุนขวาเนี่ยให้รถเราค่อยๆเคลื่อนไปเบาๆได้นะคะ เสร็จแล้วนี่รถเราก็ยังต้องอยู่ในนี้นะคะในช่องยูเทิร์นอยู่นะห้ามเอาหัวรถโผล่ออกไปให้เขาชนนะคะ อย่าไหลเพลินนะคะแบบหมุนคือยังหมุนไม่เสร็จก็เลยยังไม่จอดอย่างเงี้ยไม่เราต้องหยุดรถให้อยู่ในฝั่งของเรานะคะหยุดรถแล้วหมุนก็ได้นะคะหรือจะชะลอเบาๆแล้วหมุนไวๆให้มันเสร็จก็ได้นะคะ แล้วก็รอรถว่างค่ะ รถว่างแล้วเราเตรียมตัวปล่อยคลัตช์ขึ้นมานะคะ มีรถมาอีกคันหนึ่ง เวลาจอดต้องจอดอยู่ฝั่งนี้นะห้ามเอารถโผล่ไปฝั่งโน้นแล้วก็ต้องหมุนพวงมาลัยให้สุดแบบนี้นะคะหมุนขวาให้สุดไว้เลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ฝั่งนี้ไปค่ะ ไม่ไปอีกไม่ไปแล้วแต่ หมุนขวาให้สุดไว้ตั้งแต่อยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่ออกตัวไปแล้วก็หมุนไปนะคะอันนั้นจะข้ามไม่พ้นฝั่งโน้นนะรถเราจะลงข้างทางฝั่งโน้นนะคะไม่พ้น เวลาหัดยูเทิร์นเนี่ยให้หัดตรงที่ถนนที่รถโล่งๆก่อนนะคะ อย่าไปขับแบบใจกลางเมืองรถเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ควรที่จะหัดเลี้ยวหัดขับทางตรงให้เก่งก่อนนะ มีมอไซค์ระวังมอไซค์ด้วยนะคะเวลาเราข้ามไปเราต้องเข้าช่องซ้ายนะคะ นี่ก็เลี้ยงคลัตช์ค่ะเลี้ยงคลัตช์น้อยๆนะคะเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาเบาๆแต่คันเร่งเบาๆช่วยเบาๆนะคะ ให้หน้ารถหันเข้าไปฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยคืนนะคะไม่งั้นรถเราจะลงไหลทางนะคะอย่าลงไหลทางด้วย เนี่ยหน้ารถหันมาแล้วคืนค่ะนี่คืน คืนคืนให้ทันนะคะรถเราขับไวก็ต้องคืนไวค่ะขับช้าก็คืนช้า แล้วก็เบี่ยงออกไปถ้ามันมีหลายทางเราเลี้ยวลงหลายทางมาแบบนี้มีช่องยูเทิร์นแบบนี้เราก็ออกไปนะคะเปิดสัญญาณไฟขวาเราออกไป เวลายูเทิร์นข้ามมาเนี่ยให้เข้าเลนซ้ายเท่านั้นนะคะห้ามยูเทิร์นแล้วเข้าเลนขวานะเลนขวาคืออะไรเนี่ยมันมีเลนซ้ายกับเลนขวาไหมคะมีแค่2เลน ให้เราเข้าทางฝั่งซ้ายนะคะห้ามยูเทิร์นไปแล้วไปโผล่ที่เลนขวาหรือว่ายูเทิร์นแล้วเข้าเลนขวาเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่ารถข้างหลังที่เขาวิ่งมาเนี่ยเขาจะแซงขวานะคะ ไม่มีใครแซงซ้ายนะ ยูเทิร์นเข้าซ้ายนะคะเพราะเราขับช้ายูเทิร์นเข้ามาช้าๆถูกไหมรถช้าก็วิ่งซ้ายอยู่แล้วค่ะรถไววิ่งขวาแซงขวาอยู่แล้ว ห้ามเข้าเลนขวาเด็ดขาดค่ะ เนี่ยพอถึงป้ายสีเหลืองนะคะแล้วก็เปิดสัญญาณไฟขวาไว้ แล้วก็วิ่งตรงไปนะคะตรงไปตรงไปก่อน แล้วดูลูกศรสังเกตลูกศร ให้ถึงช่องยูเทิร์นแล้วค่อยเบี่ยงเข้านะคะไม่ต้องรีบเบี่ยงเข้าว่ามันจะไปชนฟุตบาทนะคะ ให้ถึงช่องยูเทิร์นดีๆก่อนค่ะแล้วก็เข้าช่องยูเทิร์นมาให้มันตรงๆ วิ่งไปตรงกลางช่องนะคะ กลางช่องยูเทิร์นไม่ต้องไปชิดขวาชิดซ้ายตีวงเลี้ยวนะคะแล้วก็ถ้าเราอยู่กลางถนนเนี่ยไม่เลี้ยวเข้าช่องยูเทิร์นแบบไม่เลี้ยวตรงนี้นะคะสังเกตค่ะขับให้เลยค่ะ เลยตัวเราเลยเกาะนี่เลยแล้วนะคะแล้วก็หมุนค่ะขวาให้สุดเลยนะคะชะลอไว้ชะลอรถไว้อย่าให้รถไหลออกไปกลางถนนนะคะนี่รถยังอยู่ในช่องฝั่งนี้อยู่นะคะยังอยู่ในช่องยูเทิร์นฝั่งนี้ค่ะ พอรถเขาวิ่งอยู่เห็นไหมคะฝั่งนู้นยังมีช่องยูเทิร์นให้เราสังเกตฝั่งนู้นมีช่องยูเทิร์นแปลว่ามันไม่มีรถวิ่งตรงมาแต่ถ้าเราข้ามเลนออกจากเลนนี้ไปเนี่ยมันเป็นเลนที่รถวิ่งมาแล้วนะคะ ให้เราอยู่ในฝั่งนี้ไว้ เสร็จแล้วรอให้รถว่างนะคะ อันนี้ก็ว่างเกิน อันนี้ไม่ข้ามนะคะ คนขับไม่ข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไปก็อย่าไป รอนะคะ คือไม่ต้องรอนานขนาดนี้นะ ถ้าว่างก็ข้ามไปนะคะ ว่างเราคิดว่าเรามองไปข้างหน้าเราว่าเราข้ามทันนะคะ เราก็ข้ามไปนะคะ ว่างแล้วก็ปล่อยคลัตช์น้อยๆนะคะ ปล่อยคลัตช์น้อยๆ อย่าให้รถไหล รถมันพุ่งไวไปทำไงครู เวลายูเทิร์นเนี่ย ปล่อยคลัตช์ไวไปหน่อยนะคะ รถพุ่งทำไงเหยียบคลัตช์ลงไปค่ะ พอข้ามมาฝั่งนี้เหยียบคลัตช์ลงไปแล้วก็คืนค่ะ คืนให้ทันก่อนที่รถจะตรงนะคะ นี่ ดูมือไปด้วยนะคะ นี่รถตรงทางชิดซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ เข้าช่องเลนซ้ายนะคะ ห้ามยูเทิร์นแล้วหัวรถไปเลนขวาไปโผล่ที่เลนขวานะคะ คือคืนไม่ทันน่ะ ไม่ แล้วถามว่าทำไมยูเทิร์นมาแล้วคืนไม่ทัน ทำไมหัวรถมันเข้าเลนขวา ทำไมรถเราเลี้ยวไปแล้วไปกินเลนขวา เป็นเพราะว่า ถ้าเกิดเรายูเทิร์นข้ามมา แล้วเรารอให้รถตรงกับเลนซ้ายก่อนเนี่ย หน้ารถตรงเลนซ้าย แล้วถึงจะคืน เราก็คืนไม่ทันค่ะ ต้องคืนก่อนนะ ก็ถ้าเรายูเทิร์นมา เราหมุนมาตั้ง2รอบ หมุนมาสุดอะค่ะ แล้วเรารอให้รถตรงกว่าเราจะคืนเสร็จ2รอบพอดีอะมันเอียงไปแล้วนะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราคืนไม่ทัน ก็เราไปรอให้รถมันตรงก่อนแล้วค่อยคืน เราต้องคืนก่อนให้รถมันตรงนะคะ เปลี่ยนเลนนะคะ เข้าช่องยูเทิร์น เปลี่ยนเลนขวามา แล้วถ้าเราเปลี่ยนเลนมามันใกล้กับป้ายสีเหลืองเราก็เปิดสัญญาณไฟค้างไว้งั้นละค่ะ คันหลังเขาจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมรถคันนี้เปลี่ยนเลนขวาแล้วทำไมไม่ไป เปลี่ยนเลนขวาทำไมขับช้า เขาจะได้ไม่ด่าเรานะคะ เราขับขวาแช่ ขับช้าแช่ขวา ที่ขับช้าเป็นเพราะเราจะยูเทิร์นนะคะ นะคะ เข้าช่องยูเทิร์น ชะลอมากๆนะคะ ชะลอไว้ แล้วสังเกตเกาะค่ะ สังเกตเกาะ ถ้าไม่มีป้ายก็สังเกตหัวเกาะ แต่ถ้ามีป้ายส่วนใหญ่จะมีป้ายปักอยู่อย่างนี้นะคะ ที่หัวเกาะ สังเกตนะคะ พอเลย ตัวเราเลยนะคะ ตัวเราเลยเกาะแล้ว ก็หมุนขวาให้สุดเลยค่ะ ชะลอไว้แล้วหมุนขวาให้สุดเลย หมุนไวๆนะคะ เวลาหมุนขวา ไม่ต้อง slow นะคะ หมุนขวาให้สุดเลยค่ะ หมุนขวาให้สุดแล้วดู เปลี่ยนเกียร์นะคะ เปลี่ยนเกียร์หนึ่ง เปลี่ยนเกียร์หนึ่งเสร็จแล้วก็รอนะคะ รถว่างก็ข้ามไป เราดูเอานะคะว่าเราอะยูเทิร์นเก่งแค่ไหน คือเลี้ยวเก่งแค่ไหน ถ้าเราเก่งแล้วเนี่ย เราจะมองออกนะคะว่าเนี่ยระยะนี้เราเลี้ยวข้ามไปทันไหมอะไรเงี้ย ก็ต้องถามตัวเองนะ ดูความสามารถของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองขับได้ไวแค่ไหน แล้วก็อย่าให้รถดับคากลางยูเทิร์นนะคะ ออกตัวดีๆเลี้ยงคลัตช์ช้าๆนะคะ เลี้ยงดีๆ เลี้ยงคลัตช์ดีๆนะคะ หันหน้ารถมาค่ะ หน้ารถหันมาทางแล้วนะคะ แบบนี้ เริ่มคืนเลยนะคะ คืนเลย ไม่ต้องรอให้รถตรงนะคะ ไม่ใช่แบบเลี้ยวไปวืบรถตรงแล้วค่อยมาคืน คืนไม่ทันนะคะ เพราะมันตรงไปแล้วค่ะ เพิ่งจะเริ่มคืน กว่าจะคืนเสร็จรถมันก็เอียง ถ้าเราอยากให้เลี้ยวมารถมันตรงก็คือเราต้องคืนก่อนที่รถจะตรง หน้ารถหันมาทางนี้แล้วอะค่ะ เราก็คืนเลย คืนให้ไว แล้วขับไวก็คืนไวนะคะ คืนช้าก็ขับช้าค่ะ แล้วเข้าเลนซ้ายเท่านั้น อีกรอบนึงรอบสุดท้ายนะคะ วิธีที่ครูสอนไปเนี่ยมันใช้ได้ทั้ง เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็รถทั้งรถเก๋งและรถกระบะหมายถึงการกะระยะในการเลี้ยวอะค่ะว่าครูคะเริ่มเลี้ยวได้เมื่อไหร่อะคะเลี้ยวแล้วมันจะพ้นเกาะไหมเนี่ยก็คือเอาตัวเราวัดนะคะ ตัวเราเป็นเกณฑ์ตัวเราเลยหัวเกาะไปแล้วเนี่ย สามารถหมุนได้หมดเลยค่ะ หมุนเลี้ยวได้เลยนะคะ มันจะไม่ชนนะคะ เนี่ยสังเกตหัวเกาะนะคะทำยังไงไม่ให้ปีนเกาะขับตรงๆด้วยนะคะ ไม่ต้องไปชิดขวาเบียดฟุตบาทเอาไว้นะคะ คือเตรียมเลี้ยวอะขับมายังไม่ทันจะถึงหัวเกาะเลยรีบชิดขวามาแล้วล้อหลังก็จะเบียดนะคะเพราะขับชิดเกินไปขับมาตรงๆค่ะเนี่ยรถกระบะครู4ประตูด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆนะคะ คือตีชิดซ้ายก่อนแล้วตีวงเลี้ยวเข้าขวาอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ สังเกตนี่ตัวเรานู่นเห็นไหมคะมันเลยมาแล้วนะคะ เลยมาแล้วเราก็หมุนขวาให้สุดค่ะ หมุนขวาสุดทุกครั้งให้คลายกลับด้วยนะคะ นิดนึง ทุกครั้งไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหมุนขวาสุดให้คลายพวงมาลัยกลับนิดนึงค่ะ ไม่ใช่คืนนะคะ คลายแล้วเลี้ยงคลัตช์ข้ามมา ถ้าเราขับไวๆหรือมีรถมานะคะ แล้วก็เลี้ยวข้ามมาไวๆนะคะ เลี้ยวข้ามมาไวๆอันนี้ครูทำให้ดูแบบช้าๆนะคะ นี่คืนเห็นไหมคะหน้ารถหันมาแล้วคืนค่ะ คืนให้มันตรง คืนให้ตรงทางแบบนี้นะคะ ไม่ใช่รอให้ตรงแล้วคืนนะ คืนให้หน้ารถมันตรงกับทางที่เราจะไปนะคะ นี่ครูก็ทำให้ดูก่อนทีนี้ทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจเปิดดูซ้ำหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวครูจะจอดด้านซ้ายนะคะแล้วเวลาเราจอดด้านซ้ายแบบนี้นะคะ ให้เราเปิดสัญญาณไฟซ้ายไว้แบบนี้นะคะ ห้ามปิดนะคะ ครูจะขับเลยยูเทิร์นมานะ เพราะว่ายูเทิร์นตรงยูเทิร์นเขาไม่จอดกันนะคะ เราขับเลยมาค่ะ ห้ามจอดตรงยูเทิร์น ทางเลี้ยวทางแยกนะคะ ไม่จอดนะคะ ห้ามจอดครูจอดเลยมาแล้วปลดเกียร์ว่าง เวลาจอดนะคะ เหยียบคลัตช์สุด ปลดเกียร์ว่างเสร็จแล้วดึงเบรกมือเลยนะคะ แบบนี้ สัญญาณไฟเปิดเอาไว้นะคะ จนกว่าคุณจะไป แต่ถ้าเกิดคุณจะลงจากรถจะดับเครื่องก็นั่นแหละค่ะ สัญญาณไฟมันก็ดับเองอัตโนมัตินะคะ มันก็ปิด แต่ อันนี้มีคนขับอยู่บนรถเนี่ย เราไม่ได้ลงจากรถเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้จอดด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหยุดชั่วคราวให้เปิดสัญญาณไฟทิ้งไว้นะคะ จะได้รู้ค่ะ รถคันหลังคันอื่นจะได้รู้ว่าเราทำอะไร อ๋อ เขาหยุดข้างทาง อย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้จอดนะคะ ถ้าจอดคือต้องไฟต้องดับนะคะ ทีนี้ <coughs> ก็จะเป็นยูเทิร์นแบบง่ายๆ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ 1 ไปหัดขับทางตรงให้เก่งก่อน เปลี่ยนเลนอะไรให้เก่งให้คล่องก่อนนะคะ เลี้ยวให้เป็นค่ะ เลี้ยวให้เป็น เลี้ยวให้เป็น เลี้ยวเป็นคืนเป็น ให้รู้จังหวะในการเลี้ยวการคืน เสร็จแล้วคุณถึงจะมาฝึกยูเทิร์นได้นะคะ ขับให้เก่งก่อน ไม่ใช่อุ๊ยเพิ่งหัดได้วันหนึ่งวันแรกวันสองวันสอง ไปหัดยูเทิร์นแล้วยังไม่รู้เลยว่าเลี้ยวยังไง เลี้ยวตรงทางไหมยังไม่ตรงเลย แค่เลี้ยวอ่ะ แค่เลี้ยวเข้าซอยยังไม่ตรง ยูเทิร์นยังไงก็ไม่ตรงค่ะ ยูเทิร์นไม่ทันด้วยและอันตรายด้วยนะคะ ถ้าเราคืนกลับมาไม่ทันนะ เวลายูเทิร์นเสร็จคืนกลับมาไม่ทันหน้ารถนู่นสายไปทางขวาแล้วค่อยเอากลับมา รับรองโดนชนแน่นอนนะคะ มือพันกันด้วยนะคะ แถมรถดับอีกต่างหากยังไม่ได้ฝึกเลี้ยงคลัตช์เลย ออกตัวทีไรก็ดับทุกที ยูเทิร์นนี่เปอร์เซ็นต์ดับก็มีสูงนะคะ สมมติกำลังยูเทิร์นอยู่ออกตัวรถดับอย่างเงี้ยรถไหลไปกลางถนนแล้วรถมาดับคากลางถนนนี่อันตรายนะ ไม่ได้นะคะ ไปฝึกขับให้คล่องให้เก่งก่อน เก่งแล้วค่อยออกถนนใหญ่เพราะยูเทิร์นเนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่บนถนนใหญ่ใช่ไหมคุณจะออกถนนใหญ่คุณก็ต้องขับพื้นฐานให้เก่งให้เป็นให้คล่องก่อนนะคะ แล้วก็ ใครยังไม่เข้าใจเปิดดูซ้ำหลายๆรอบนะคะ วนดูวน เปิดวนไปหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้เข้าใจไม่มีอะไรค่ะง่ายๆค่ะยูเทิร์นก็มีง่ายๆ แต่หลายๆคนก็ขับรถปีนเกาะกันใช่ไหม เอาล้อหลังปีนเกาะ <laughs> รถเก๋งก็ปีนอันนี้ใช้ได้ทั้งรถเก๋งรถ กระบะนะคะ เก๋งกับกระบะจากเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็เหมือนกันค่ะ เอาตัวเรานะคะแล้วขับให้มันตรงๆช่องค่ะ ไม่ต้องตีวงเลี้ยวไม่ต้องชิดขวาชิดซ้ายนะคะ เข้าช่องยูเทิร์นก็ขับให้มันตรงๆค่ะ อยู่ตรงๆกลางเลนอะ กลางช่องยูเทิร์นนะคะแล้วขับเลยไป คุณกลัวปีนล้อหลังคุณก็ขับให้เลยเกาะไป ก็แค่นั้นเองง่ายๆเลยค่ะ trick ง่ายๆ ถ้าเกิดคุณรีบเลี้ยวส่วนใหญ่จะทำไงคะหัวรถจ่อมาที่ หัวเกาะ พอถึงยูเทิร์นปุ๊บรีบเลี้ยวเลย ล้อเลยก็ยังไม่ได้เลยเลยนะคะล้อหน้ายังไม่เลยเกาะด้วยซ้ำแล้วล้อหลังจะไม่ปีนได้ไง จริงไหมมันต้องให้ล้อหน้าเลยไปก่อนล้อหลังมันถึงจะไม่ปีนนะคะล้อหน้าเลยเกาะแล้วล้อหลังเลยเกาะไปแล้วครึ่งคันรถนะคะ อยู่ใน หัวเกาะถ้าเกิดว่าล้อหน้าอยู่ตรงหัวเกาะ นึกภาพนะคะล้อหน้าอยู่ตรงหัวเกาะแล้วคุณเริ่มเลี้ยวแสดงว่าล้อหลังคุณก็จะปีนมันยังไม่พ้นวงเลี้ยวของรถไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเราจะตีวงเลี้ยวกว้างๆได้ไหมครูตีโค้งไปทางซ้ายก่อนแล้วค่อยเลี้ยวขวาครูเห็นแบบนี้ทำบ่อยมากเลยอย่าทำนะคะอยู่ในช่องนั่นแหละทำเหมือนที่ครูบอกค่ะจะคันเล็กคันใหญ่เหมือนกันนะคะอยู่ในช่องดีๆค่ะแล้ววิ่งเลยเกาะไปคุณกลัวปีนหลังคุณก็เลยเกาะไปนิดนึงคุณสังเกตนะยูเทิร์นกว้างมาก กว้างมากๆนะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าจะเลี้ยวยูเทิร์นไม่ทันคุณเลยเกาะไปยังมีที่อีกตั้งเยอะค่ะเลยเกาะไปหน่อยนึงแต่ไม่ใช่เลยไปทั้งคันเลยนะคะแบบขับเลยเกาะ ท้ายรถเลยเกาะไปด้วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เยอะเกินไปค่ะไปไกลเกิน ไม่เอาแค่ตัวเราเอาตัวเราวัดนะคะตัวเราเลยเกาะแล้วก็ชะลอไว้ในระหว่างนี้ชะลอนะคะ เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอแล้วรถไหลไปเรื่อยๆช้าๆพอตัวเราเลยเกาะหมุนขวาให้สุดเลยค่ะแล้วหยุดรถเอาไว้ เปลี่ยนเกียร์รอจังหวะรถว่างข้ามไปนะคะนั่นคือวิธีนะคะวิธีง่ายๆไม่มีอะไรหรอก ทีนี้ก็ <coughs> เป็น คลิปสอนยูเทิร์นแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ครูทำคลิปแบบไหนอีกก็หรือสงสัยเอ๊ะทำยังไง ครูอันนี้ให้ดูหน่อยสิอย่างเงี้ยก็บอกกันได้นะคะมาแนะนำครูได้นะคะว่าอยากดูแบบไหนแต่ว่ามีคนนึงบอกว่าครูคะครูครับ เบี่ยงออกทางคู่ขนานให้ดูหน่อยที่มุกดาหารไม่มีคู่ขนานนะคะต้องรอครูไปกรุงเทพนะคะครูถึงจะทำให้ดูได้ ที่มุกดาหารไม่มีคู่ขนานนะคะมีทางหลักทางเดียวเส้นเดียวนะคะมีทางเบี่ยงค่ะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาทางร่วมทางแยกมีนะคะแต่คู่ขนานไม่มีนะคะคู่ขนานส่วนใหญ่จะไปนู่นเข้าเขตปริมณฑลนะคะถึงจะมี ปริมณฑลในเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลมันถึงจะมีคู่ขนานนะคะ นี่ก็แนะนำมาได้นะคะ อยากดูอะไรถ้าเกิดอันไหนทำได้นะคะครูจะทำให้ดูนะคะ เมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีคลิปสอนอยู่แล้วแหละ มีสอนยูเทิร์นอยู่บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็เป็นคลิปสอนนักเรียนเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปสอนโดยตรงเลยค่ะ ยังไงไม่เข้าใจหรืออะไรสงสัยตรงไหนอีกก็ถามครูได้นะคะ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ละกันเนาะง่ายๆสั้นๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ